กินง่ายคือ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับในช่องนุ่นบ่าวอิสานพากินครับพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องมากินอีกแล้วครับผม ตำซั่วครับพี่น้อง ตำซั่ว กุ้งสุกนะพี่น้องโอ้ขึ้น <laughs> สิเว้าหยังกะลง โอ้จวดจานแห้งพี่น้อง แซ่บๆนำกันนะครับผม เส้นโอลัวโอลัวเลยพี่น้อง โอ้ยเหนียวนุ่มครับ ต้นอ่อนผักบุ้งพี่น้อง
แซ่บบ่ บ่ขิวนะ
แซ่บอยู่ครับ
กินง่าย
มาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ ใส่ผู้เดียว บ่ได้ถ่าย ช่องเจ้าของมาหลายมื้อ <laughs> ยันแพ็คของส่งพี่น้องบ่ทันก็เลยได้ ถ่ายช่องนำเมียอย่างเดียวพี่น้อง มีมื้อนี้ล่ะเจียดเวลามา <laughs> ทักทายพี่ทักทายน้อง
กินง่าย
<laughs> ง่ายครับพี่น้อง น่าจะเกิดบ่ทันหลายมื้อเนาะ ประมาณ 3-4 มื้อ <laughs> กินแบบนี้ก็แซ่บดีพี่น้องอ่อน ถนัดสด คือแซ่บกัน วันนี้ไปส่งของเลยครับ แวะไป วัดปากน้ำพี่น้องพาแฟนมันไป ถวายสังฆทานบ่ทำบุญวันเกิด <laughs> ฮ้อนมาเถาเข้าวัด เรียนมา แสดงว่าเข้าวัดได้พี่น้อง <laughs> นึกว่าจะเข้าวัดละฮ้อน เราเอาเลยพี่น้อง กุ้งก็ลวกเอาพอสะดุ้งเลยพี่น้อง ไม่ได้สุกคัก เนื้อหวานดี ยังกินยังแซ่บอ่ะ กุ้งกับตัวใหญ่ครับเต็มปากเต็มคำครับ กินไปกินมาสิเบิดครับพี่น้องมัน จากหิวมันจะใส่ <laughs> ถึงสุดท้าย มันยังติดปากเนาะ <laughs> โอ้ เบิดแอดแลดเด้อ คักแน่ <laughs> เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมกับพาพี่น้องมากินนี่นะครับผม ตำซั่ว กุ้งสะดุ้งนะพี่น้อง แซ่บๆยังมื้อแรกให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถ้ามาคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับพี่น้องสิได้มีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไป การกินอาจจะบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม